Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ปกติเนี่ยผมจะจัดเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำ Podcast ของผมในทุกตอนที่ ครบ หลักร้อยนะครับ แล้วถ้าท่านติดตาม episode มาเนี่ยท่านจะพบว่าตอนนี้ episode ที่ผมพูดอยู่ตอนนี้น่าจะเป็น episode ที่ 1802 นะ ทำไมผมจะจึงไม่ไปพูดตรงกับ episode 1800 เพราะบังเอิญ episode 1800 ไปตรงกับรายการประจำ ผู้ประกอบการวันหยุด แล้ว 1801 ก็เป็น Sunday Reflection นะครับ สะท้อนคิดวันอาทิตย์ ก็เลยต้องเลื่อนมานิดนึง เป็น 1802 ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ท่านกรุณาติดตาม Nopadol's Story มาโดยตลอด 1,802 วันติดต่อกันนะครับ ไม่ได้หยุดแม้กระทั่งวันเดียว มันคือเกือบ 5 ปีนะครับ เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 6 ในเร็วๆนี้แล้วนะครับ ถ้าท่านหารด้วย 365 เนี่ย ท่านจะพบว่ามัน 5 ปีนะครับ 4 ปีกว่าๆเกือบ 5 ปีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามส่วนตัวผมเนี่ยก็เคยเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะฮะว่าตอนทำครั้งแรกเนี่ยไม่ได้มีความคิดเลย หรือเกินจินตนาการไปมากนะ ที่จะตัวเองจะนั่งพูด Podcast ทุกวันเป็นเวลา 5 ปีไม่มีเว้นเนี่ย คือเกินกว่าที่ตัวเองคิดไปเยอะมากนะครับแล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะมีคนได้ติดตามฟัง แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือได้ประโยชน์จากการฟัง Nopadol's Story นะครับ แน่นอนครับ Nopadol's Story ไม่ใช่ Podcast ที่ โอ้คนฟังเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ คนฟังกันทั้งนั้นเลยไม่ได้ถึงขนาดนั้น ซึ่ง ต้องบอกว่าไม่ได้น้อยใจหรือไม่ได้รู้สึกแย่นะครับ ต้องบอกว่าแค่นี้ดีมากๆแล้วนะครับ แล้วเป็น สำหรับผมเนี่ยเป็นชุมชนหรือเป็นสังคมที่อบอุ่นนะ หลายคนฟังมาก็มาบอกให้ฟังว่าชีวิตเขาดีขึ้นยังไง 5 ปีเป็นเวลาที่ ไม่เร็วเลยนะครับ จะว่านานก็นานนะครับ เพราะว่ามีคนบอกผมบอกว่าผมฟังตั้งแต่มัธยม จนตอนนี้ผมทำงานแล้ว ซึ่งเป็นไปได้ ถ้าท่านฟังม.6 เนี่ยเรียนปริญญาตรี 4 ปี นะครับ ก็ตอนนี้ทำงานกันแล้ว แล้วก็หลายคนกรุณามาบอกด้วยนะครับว่า โอ้โหได้แบบเปลี่ยนชีวิตเลยจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเยอะอะไรเงี้ย ต้องขอบคุณอย่างยิ่งอีกรอบนะครับว่า แค่นี้ก็เป็นกำลังใจมากๆแล้ว ผมดีใจมากๆนะที่สิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์นะครับ คราวนี้ฉลอง 1,800 เนี่ยผมทำอะไรดี ผมมักจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำ Podcast วันนี้เนี่ยอยากจะมาแชร์วิธีการทำ Podcast ให้มันติดกันได้ทุกวันนะ คือมีคนถามบอกอาจารย์ทำได้ยังไงติดกันทุกวัน ถ้าผมตอบแบบเร็วๆเลยเนี่ย ผมจะตอบง่ายๆว่าผมชอบครับ สั้นๆแบบนั้น คืออะไรที่เราชอบเนี่ยเราทำได้ทุกวันอยู่แล้ว ให้จริงๆผมก็ไม่ได้ มองตัวเองว่าเก่งหรือเหนือกว่าใครเลยนะ เพราะว่ามีบางคนก็เล่น Facebook ทุกวันติดกันมา 10 ปีแล้วก็มีถูกไหมเราก็ไม่เห็นเคยชื่นชมเขาว่าโอ้โหพี่เก่งจังเลยเล่น Facebook ทุกวันเขาคงงงอ่ะเพราะอะไรเพราะเขารู้สึกว่า เล่น Facebook ทุกวันแล้วมันเก่งตรงไหนใช่ไหม แต่ก็ขอบคุณนะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะบอกว่าก็ Podcast เนี่ยมันไม่เหมือนเล่น Facebook สำหรับหลาย ๆ ท่านมันเป็นแบบนั้นสำหรับหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะคิดว่า Podcast เป็นเรื่องที่ยากลำบาก แต่ของผมอะตรงๆนะก็คือมันคล้ายๆเล่น Facebook อะ คือผมสนุกกับมัน อย่างตอนนี้ถามว่าผมมีสคริปต์เปล่าๆนะคือเล่าอยากเล่าเลยอยากพูด แต่ว่ามีโครงอยู่นิดนึงว่าวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องเทคนิคการทำ Podcast ให้มันติดต่อกันได้เป็นระยะเวลานาน คราวนี้แน่นอนบางทีถ้าไปตอบว่าผมชอบครับเนี่ยคนฟังก็เหมือนกับไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่ก็อ๋อเหรอเอ๊ะจริงๆผมว่าผมก็ชอบนะ แต่ทำไมผมทำไม่ได้นะ อย่างแรกก่อน ถ้าผมจะเจาะลงลึกลงไป วันนี้จะคุยเรื่องเทคนิคการทำ Podcast ติดต่อกันเนี่ย คือคุณต้องมีอะไรพูดก่อน ถ้าคุณไม่มีอะไรพูดอ่ะคุณทำติดกันไม่ได้หรอก สารภาพอีกตอนเริ่มทำอ่ะผมก็ไม่ได้คิดหรอกว่าผมจะทำติดต่อกัน แล้วผมก็ไม่ได้วางแผนมาตั้งแต่ต้นว่าผมจะทำเรื่องอะไร แต่ผมโชคดีอย่างหนึ่งคือผมมีเพจก่อนหน้านั้น แล้วชื่อเพจผมอ่ะ มันคือ Nopadol's Story ผมขอพูดไปถึงชื่อเพจตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามันเป็นชื่อรายการของเราด้วยเนี่ย คือแต่ก่อนเนี่ยผมเปิดเพจหลายเพจเลย เพจหนึ่งจะเป็นเรื่องนึงเพราะมีคนแนะนำว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติว่า เอาผมเล่าให้ฟังผมเปิดเพจชื่อ performance measurement จะเป็นเรื่องการวัดผลซึ่งเป็นเรื่องที่ผมสอน แล้วผมก็เขียนบ่อยมากนะ เพจนั้นเนี่ยเขียนจนกระทั่งมีคนตามประมาณ 60,000 คนนะ เขียนบ่อยมาก แต่พอ interest ผมเปลี่ยน คือไม่เปลี่ยนหรอกเพิ่ม คือการวัดผลผมก็ชอบ แล้วผมไปเพิ่มเรื่องเกี่ยวข้องกับพวก การวิเคราะห์ข้อมูล ผมก็ไปเปิดเพจใหม่ ชื่อการวิเคราะห์ข้อมูล Data Analysis for Decision Making ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อไปแล้ว ก็เขียนคู่กันกับ performance measurement เพราะว่ามันคนละเรื่องกันไง ไอ้นั่นเป็นวัดผล ไอ้นี่เป็นเรื่องวิเคราะห์ข้อมูล ก็เขียน 2 เพจ เพจที่2นี่เขียนจนกระทั่งมีคนตามประมาณ 30,000 คน ยังไม่พออีก เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรครับความสนใจผมมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผมสนใจเรื่องการเขียน ผมอ่านหนังสือเรื่องเขียนเรื่องอะไรเยอะแยะมากมาย ออกหนังสือเองก็มีคนถาม ก็เลยไปเปิดเพจอันที่ 3 ชื่อเพจซึ่งไม่มีแล้วนะครับ เปลี่ยนชื่อไปหมดแล้วนะครับ Thai Entrepreneur คืออยากจะเล่าให้ฟังว่าเป็น author แล้วก็เป็น entrepreneur ก็เรียกว่า authorpreneur เนี่ยทำยังไงนะครับ ก็คือออกหนังสือเองทำยังไง เขียนอีก เขียนมา 3 เพจพร้อมกันเนี่ย มีคนตามหลักหมื่น หลักหมื่น คราวนี้พอมันเขียนเยอะๆเข้ามันไม่ไหวฮะ เรา handle ไม่ไหวคือวันหนึ่งเขียน 3 บทความ 3 บทความ 3 บทความ ผมทำแบบนี้เป็นปีๆเลยนะครับ มันชักไม่ไหวพอไม่ไหวเราก็เริ่มทิ้ง ทิ้งบางเพจไปก่อนนะเพจ Thai Entrepreneur ก็เริ่มทิ้งไม่ค่อยเขียน ถัดมาเพจ Data Analysis for Decision Making ก็ทิ้ง เหลือเพจ Performance Measurement ยังพอเขียนอยู่บ้าง แต่ก็ใจมันก็คิดว่าแหมแต่เราก็มีอีกหลายเรื่องเลยนะที่เราอยากเขียน เลยนั่งคิดว่าไม่เอาดีกว่า เปิดเพจใหม่ดีกว่า เพราะเพจเดิมคนเขาก็จะตามเป็นเฉพาะเรื่องไง คือถ้าสมมติผมเปลี่ยนเพจ performance measurement เป็นเรื่องอื่นมันก็คงแปลกอะชื่อเพจกับคอนเทนต์มันไม่ไปด้วยกัน ก็เลยเป็นที่มาของเพจที่ชื่อว่า Nopadol's Story คราวนี้ general ละเพราะว่าเรื่องของนพดลไง เรื่องราวของนพดลแปลว่าอะไร แปลว่าผมจะพูดถึงเรื่องนี้ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นนพดลไง ผมจะพูดถึงเรื่องนั้นก็ได้ เรื่องนู้นก็ได้ เรื่องไหนก็ได้ กลับมาที่ Podcast พอเพจมันเป็นแบบนี้ Podcast ผมเลยมันเลยกว้างขึ้นนิดนึง คือถ้าเกิด Podcast ผมมันเป็นเรื่องที่แคบมากเนี่ย ผมอาจจะพูดติดกันทุกวัน 5 ปีไม่ไหว ตรงนี้ผมคิดว่านะ ผมไม่ได้ชวนทุกคนว่าจะต้องมาทำเป็น ปีเตอร์ Story หรือว่าจะต้องมาทำเป็นอะไรดีล่ะ ชื่อสมชาย Story หรืออะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมอยากจะแนะนำว่าการที่เราจะทำ Podcast ให้ต่อเนื่องกันได้เนี่ย คอนเทนต์มันต้องมีมากพอ วิธีการที่ทำให้คอนเทนต์มีมากพอก็คือพยายามทำเพจอย่าให้มันเฉพาะเจาะจงมากนัก โทษทีครับ พยายามทำ Podcast อย่าให้เฉพาะเจาะจงมากนัก ถ้าเฉพาะเจาะจงมากๆ ท่านทำสัก 10 ตอน 20 ตอนมันก็หมดเรื่องพูดแล้ว จริงๆ ถ้าเฉพาะเจาะจงมาก เช่น ถ้าเกิดผมจะทำ เรื่อง OKR อ่ะยกตัวอย่าง ซึ่งมันเป็นหนึ่งในรายการในนี้นะ OKR เนี่ยท่านจะเห็นว่าผมพูดมา อันนั้นทำ weekly ด้วยนะ ไม่ได้ทำ daily นะ ก็คือทำสัปดาห์ละครั้งนะ ผมทำมา 2 ปีก็หมดแล้วอะ แล้วผมก็ต้องหยุด episode OKR ไป เพราะว่าถ้าพูดมันจะซ้ำแล้วไง ซ้ำคนก็ไม่อยากฟังแล้วไง เห็นภาพไหมเนี่ย OKR มันแคบไง ถ้าผมยก OKR มาเป็น Podcast หลักเนี่ย ผมทำทุกวันเนี่ย เมื่อกี้ผมบอกว่า 2 ปีผมต้องหยุดใช่ไหมก็ 2 ปีเนี่ยตอนนั้นทำรายสัปดาห์เนี่ยปีละประมาณ 52 สัปดาห์ 2 ปีก็ 104 ครั้ง 104 ครั้งก็หมดแล้ว ถ้าทำทุกวันก็ประมาณ 3-4 เดือนจบแล้วครับ ไม่รู้จะพูดอะไรต่ออีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากที่จะทำทุกวัน เนื้อหามันต้องมีต้องเนื้อการที่จะทำให้เนื้อหาต้องมีเนี่ยเพจต้องกว้างระดับหนึ่ง นะครับต้องกว้างระดับหนึ่งผมก็ไม่ได้ชวนออกทะเลอย่างเดียว คือแบบอาจารย์กว้างคือเพจชื่อ everything เนี่ยเหรอคืออะไรก็ได้เงี้ยเหรอคือไม่ต้องถึงกับขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็คงต้องมี scope อยู่บ้าง แต่อย่าแคบมาก ผมมีคนรู้จักอีกคนนึงทำประมาณ100ตอนก็หยุดเหมือนกัน เพราะว่าสิ่งที่เขาทำมันแคบ ไม่ได้ผิดนะครับ มีคนปรึกษาผมบอกว่าอาจารย์ทำ Podcast มาเผอิญเป็นเรื่องเฉพาะมากเลยแต่ผมอยากทำก็ทำนะครับทำเถอะ แต่ว่าไอ้การที่จะทำต่อแบบทุกวัน 5 ปี ท่านเห็นภาพแล้วว่ามันคงต้องยากแหละ ท่านต้องยอมรับแหละ เพราะว่าเนื้อหาที่ท่านพูดอ่ะ มันจำกัดมากไงมันก็มีอยู่แค่ตรงนั้นน่ะ แล้วมันก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วอ่ะยิ่งเป็นเรื่องที่มันนิชมากๆ ก็ต้องทำใจนิดนึงว่าเราจะต่อยอดไปแบบ 1,800 ตอนเนี่ยมันท่านจะพูดอะไรได้หมดนะ ในกรณีที่ท่านอยากจะทำผมเชียร์นะ แต่ว่าถ้ามันไม่ไหวที่จะทำทุกวัน สัปดาห์ละครั้งก็ได้ครับ แต่ขอให้สม่ำเสมอนะครับ แต่ท่านต้องทำใจนิดนึงนะ การทำสัปดาห์ละครั้งเนี่ยจำนวนคนฟังจะน้อยกว่าการทำทุกวันอยู่แล้ว เพราะว่าคนฟังอยากฟังทุกวันโดยทั่วไปนะครับนั้นสัปดาห์ละครั้งก็มีรายการดังๆของ The Standard หลายรายการเขาก็ทำสัปดาห์ละครั้งกันนะครับ ซึ่งผมก็ติดตามฟัง แต่ว่าแน่นอนบางรายการดังก็เพราะว่าคนจัดเขาก็ระดับแบบ top ของประเทศด้วยอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่ากลับมาคนธรรมดาทั่วๆไปอย่างผมเนี่ยหรือว่าหลายๆคนเนี่ยที่อยากทำเนี่ยผมเชียร์ว่าทำเถอะถึงแม้ว่าจะอาจจะไม่ได้ทำถึง 5 ปีก็ตาม แต่ว่าถ้าอยากทำมันเป็นประโยชน์ต่อสังคมทำไปเลยนะครับ เป็นประโยชน์ต่อตัวเองทำไปเลย ไม่ต้องไปกลัวหรอกนะแต่ถ้าอยากทำแบบ 1,800 ตอน scope ของเพจต้อง scope ของ Podcast ต้องกว้าง อันที่ 2 คือกว้างก็ไม่พอ อย่าง Nopadol's Story เนี่ยกว้างนะ แต่ถ้าเกิดผมไม่มี input อื่นๆเข้ามาเลย เช่น ผมมาเล่าแต่ประสบการณ์ผม ผมเชื่อว่า แป๊บเดียวก็หมดละ ชีวิตผมมันก็มีอยู่แค่นี้ผมจะไปเล่าอะไรอ่ะ ยกเว้นว่าจะมาเล่าว่าเมื่อเช้าตื่นเช้ามากินโจ๊กอะไรเงี้ยซึ่งคนไม่อยากฟังหรอก จะไปฟังทำไมวะอาจารย์นพดลตื่นเช้ามากินโจ๊ก แล้วอ่านหนังสือแล้วสอนหนังสือแล้วกลับบ้านอะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรพูดไงถ้าพูดแบบนั้นไม่มีประโยชน์ไง คราวนี้ Nopadol's Story ต่อมาได้เรื่อยๆเนี่ยเพราะว่าผมมี input เยอะ input ที่เข้ามาของผมหลักๆคือหนังสือ มันเป็นหนังสือที่ผมชอบผมไม่ได้แบบรีวิวหนังสือเรื่องการเงินอย่างเดียวไม่ใช่ซึ่งมันก็มีเพจการโทษที Podcast เรื่องการเงินเรื่องอะไรเขาทำได้นะอันนั้นไม่มีปัญหาแต่ของผมเนี่ยหนังสืออะไรก็ได้ที่ผมอ่าน จะสังเกตนะความหลากหลายของหนังสือมีระดับหนึ่งแต่ไม่ได้สเปะสปะมากนะหนังสือที่ผมเอามารีวิวก็จะเป็นเรื่องของบริหารธุรกิจ เพราะผมเป็นอาจารย์อยู่สอนทางด้านบริหารธุรกิจ เป็นหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง ประจำเลยนิยายแต่แตะบ้างไม่ได้เป็นขานิยายนะครับ แต่ตรงเนี้ย ต่อไปได้ไม่หยุดเพราะหนังสือมันไม่มีวันหมด Nopadol's Story อาจจะลำบากถ้าเกิดวันนี้เขาบอกว่าจะไม่มีหนังสือใหม่ออกมาอีกแล้วอาจจะลำบากที่จะไปต่อ แต่มันจะยังไม่มีวันนั้นอย่างน้อยๆก็เร็วๆเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำอยู่ได้เนี่ยเพราะผมมี input ตลอดเวลาประกอบกับผมเป็นคนชอบอ่านหนังสืออีกต่างหาก บางคนอยากรีวิวหนังสือนะแต่ท่านไม่ชอบอ่าน ท่านอ่านหนังสือได้เดือนละเล่มเงี้ยท่านจะรีวิวได้ ก็เดือนละครั้งอะเล่มหนึ่งท่านรีวิวสมมุติให้เต็มที่3ครั้ง มันก็หมดแล้วไงท่านจะทำทุกวันได้ไหมไม่ได้แต่ผมมาอ่านหนังสือเกือบจะ ทุกวัน คืออาจจะไม่ได้ถึงกับวันละเล่มนะแต่ว่าบางเล่มมันก็ อาจจะรีวิวได้2ตอนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ input เข้ามามากกว่า output ด้วยซ้ำเรียนตรงๆนะครับว่าผมอ่านหนังสือจบเร็วกว่าที่ผมรีวิวหนังสือออก Podcast นะ แบบนั้นเลยนะแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงไม่ขาดแคลนวัตถุดิบ คราวนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องเชียร์ให้ท่านอ่านหนังสืออย่างเดียวนะครับ ท่านอาจจะใช้วิธีการอื่นๆก็ได้แต่ว่าวัตถุดิบท่านต้องไหลเข้ามาตลอดท่านอาจจะหนังสือมันยาวอาจารย์จะไปอ่านทันยังไงล่ะ อ่าน article ก็ได้ article ก็คือบทความ แล้วเอามาแชร์เอามาเล่า ในธีมที่ท่านอยากสมมุติท่านทำ Podcast เรื่องสตาร์ทอัพ ท่านอาจจะอ่านหนังสือสตาร์ทอัพไม่ทันเพราะว่าท่านไม่ชอบอ่าน แต่บทความเรื่องสตาร์ทอัพมีเป็นร้อยบทความเป็นพันบทความแล้วมีไม่หยุดเนี่ยท่านไป Subscribe หรือว่าไปติดตามวารสารที่เกี่ยวกับสตาร์ทอัพมาวันนี้ขออ่านหนึ่งบทความแล้วมาเล่าให้ฟังอย่างนี้ท่านจะไปต่อได้เรื่อยๆเพราะนั้นเนี่ยนอกจากจะทำให้ Podcast scope มันกว้างระดับหนึ่งแล้วอย่างสตาร์ทอัพเนี่ยมันมีเรื่องราวแน่นอนใช่ไหม ท่านยังสามารถที่จะ เอา input เข้ามา เสริมของตัวท่านเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคนเป็น podcaster ส่วนใหญ่ที่จัดรายการเนี่ย จะต้องเป็นนักอ่านระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ทุกรายการ มันมีทางออกอีกทางหนึ่งแต่ว่างานท่านก็จะเพิ่มคือการสัมภาษณ์ สัมภาษณ์เนี่ยท่านอาจจะไม่ต้องอ่าน เท่าไหร่ แต่ท่านต้องติดต่อคน นิดนึง คราวนี้ถ้าท่านเป็น The Standard มันก็ไม่ยากหรอกท่านมีสตูดิโอท่านมีทีมงาน แต่ว่าถ้าท่านเป็นคนทำเดี่ยวๆเนี่ยก็ไม่ง่าย ยิ่งท่านจะทำทุกวันเนี่ยแล้วท่านจะบอกว่าท่านจะไม่อ่านแล้วไม่ทำเองท่านจะสัมภาษณ์ล้วนๆเนี่ยแปลว่าสัปดาห์หนึ่งท่านต้องเจอ7คน ทำทุกวันนะถูกปะ ท่านต้องเชิญ7คน แล้วไหวไหมล่ะ ท่านเชิญไหวไหมแล้วท่านเชิญทั้งหมด พอสัปดาห์ถัดไปต้องอีก7คนอีก7คนใหม่อ่ะ แค่เดือนเดียวท่านก็เหนื่อยแล้ว30คน เวียนได้ไหมได้แต่ว่าคนที่เขาถูกเชิญคำครั้งที่2ครั้งที่3เขาก็จะเริ่มไม่มีเรื่องที่จะพูดกับท่านแล้วอะเพราะท่านก็สัมภาษณ์ไปหมดแล้วอะ อันถัดมาที่จะช่วยทำให้ท่านทำได้เยอะขึ้น คือ ทำคอนเทนต์สั้นลง ส่วนตัวผมไม่ได้ทำผมเรียนตรงๆว่าผมประมาณคอนเทนต์ผมประมาณ 20-30 นาทีมาตั้งแต่ตอนต้น แต่ผมก็เห็นบางช่องที่เขาอาจจะตัดคอนเทนต์ให้มันเป็นแบบ สั้นกว่านี้ไม่ถึง10นาที5นาที7นาทีทำแบบนี้ ท่านอาจจะมีจำนวน คอนเทนต์คือเนื้อหานะครับที่สามารถนำเสนอได้ทุกวันได้ง่ายขึ้นเช่นผมยกตัวอย่าง book review เนี่ย20นาทีผมรีวิวได้1เล่มจบแล้วนะอ่านทั้งหมด1เล่ม300หน้าเนี่ยรีวิว20นาทีหมดแล้วนะ แต่ถ้าเกิดท่านซอยย่อยเป็น5นาทีเนี่ยท่านทำได้4ตอนเห็นภาพปะ4ตอนเลย1 2 3 4นะครับ ถ้าเน้นอยากทำทุกวันแต่คอนเทนต์ไม่เยอะพอการทำให้ตอนหนึ่งสั้นก็เป็นไปได้ แต่ส่วนตัวผมไม่ทำเพราะว่าผมคอนเทนต์พอแล้วผมอยากจะพูดให้ครบถ้วนทีเดียว ผมไม่ค่อยชอบแบบ อ่านแล้วต้องไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปฟังต่ออะไรเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยผมมีนะผมรีวิวหนังสือ 4-5 ตอนก็เคยเป็นนะครับในอดีตแต่เดี๋ยวนี้ก็พยายามจะจบภายใน1หรือ2ตอนเต็มที่เพราะผมกลัวว่าคนจะฟังไม่ครบคือฟัง1แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลืมไม่ได้ฟัง2อย่างเงี้ยนะครับก็จะพยายามให้มันจำนวนตอนมันลดแต่ว่าผมทำได้เพราะว่าผมอ่านหนังสือเยอะนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกเทคนิคนึงที่จะทำให้ท่านทำได้ต่อเนื่อง มาทิ้งท้ายอีกเรื่องนึงครับคือเรื่องเวลา คือผมเคยบอกอยู่เสมอว่าอะไรที่ท่านชอบท่านให้ความสำคัญท่านมีเวลากับมันเสมออย่างผม Nopadol's Story เนี่ยอัดตอนไหน 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มฮะ ไม่ได้เป๊ะทุกวันนะครับแต่ตอนนี้ที่อัดอยู่เนี่ย สองทุ่มห้าสิบเอ็ด นั่งอัดอยู่เนี่ย โอ้2 ทุ่มผมขี้เกียจเข้าใจไงคือถ้าเกิดท่านไม่ชอบท่านก็ทำทุกวันไม่ได้อยู่แล้วอันนั้นเป็น basic พื้นฐาน อาจารย์ไม่เคยเจอเหรอหรือเวลาอาจารย์ไม่ว่างเคยเอาผมยกตัวอย่างเลยนะล่าสุดที่ผ่านมาผมไปสเปนมา7วัน ผมไปญี่ปุ่นมาอีก7วัน14วันนะผมไม่ได้อยู่ในเมืองไทย อาจารย์ทำยังไงอ่ะ14วัน ผมมี solution ให้2แบบ solution แบบแรกเป็น solution ที่ผมเคยใช้แต่ผมเลิกแล้วคือเอาที่อัดไปด้วย ผมทำมานะครับผมเคยนะครับไปต่างจังหวัดเนี่ยผมขนคอมผมขนไมค์เอาที่อัดไปด้วยแล้วไปอัดที่ต่างจังหวัด แต่มันจะมีความยุ่งยากขึ้นเทอะทะขึ้น กระเป๋าคุณเนี่ย ก็อย่างน้อยๆต้องมีไมค์เซ็ตของไมค์เข้าไปด้วย ต้องมีคอมต้องมีอะไรไปด้วยซึ่งคอมอะผมติดปิดไปอยู่แล้วแหละทำไมก็ตัวไม่ใช่เล็กๆแต่เคยทำ แต่ที่ผมเลิกทำเพราะว่า เราไปคาดเดาไม่ได้ผมเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ครับโชคดีเป็นในประเทศนะ คือไปเสร็จปุ๊บอัดได้นะอัดได้อัดในห้องเรียบร้อยซึ่งก็ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าเวลาผมไปกับครอบครัวพออัดก็ต้องบอกให้ลูกๆเงียบหน่อยเขาก็คงไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่มั้งที่ ทำไมคุณพ่อจะต้องให้เงียบมันคุณพ่อจะอัด Podcast อะไรเงี้ยมุ้ยมาเที่ยวจะมาอัด Podcast อะไรนักหนามันก็จะมีนิดนึงแต่วันนั้นเนี่ยที่เกิดเหตุการณ์คือเน็ตในห้องไม่มีอัดได้จบเป็นตอนเลยแต่ว่าเอาลงไม่ได้ฮะเพราะว่าเน็ตไม่มี แก้ปัญหาอะไรก็ไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าเน็ตมันไม่ถึงอ่ะ ผมต้องขนคอมมานั่งล็อบบี้เพื่อจะให้มันมีสัญญาณเน็ตแรงแล้วอย่าลืมว่าไฟล์นะมันไม่ใช่ไฟล์เล็กๆนะครับไฟล์ที่เราพูดกันเนี่ยหลายร้อยเมกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้เวลานานเลยครับกว่าจะโหลดโอ้ยวุ่นวายเลยฮะกลายเป็นจะไปเที่ยวแล้วมันไม่ได้เที่ยวมันต้องมาคอยพะวงเรื่องงาน Podcast เพราะนั้นวิธีนี้เดี๋ยวนี้ผมเลิกยิ่งไปต่างประเทศเนี่ยยิ่งวุ่นวายหนักเพราะว่าต้องเอาคอมเอาไมค์เอาอะไรไปด้วยมันก็คงไม่สะดวก ผมเลยเลือกวิธีที่2ซึ่ง ต้องการวินัยสูงมากคืออัดล่วงหน้า ท่านทราบไหม14 วันที่ท่านฟังผมมาตลอดเนี่ยเป็นการอัดล่วงหน้า ผมอัดล่วงหน้า14 ตอน 14 ตอน ซึ่งอัดล่วงหน้า14 ตอนเนี่ยอาจารย์จัดวันเดียว14 ตอนเลยป่ะไม่ไหวนะครับ เพราะตอนหนึ่งครึ่งชั่วโมง14 ตอนคือ7 ชั่วโมงนะฮะ ผมไม่สามารถพูดติดต่อกัน7 ชั่วโมงได้นะครับนี่แค่พูดนะผมยังไม่ได้รวมทำไฟล์ด้วยนะเพราะว่าการทำไฟล์ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะเพราะนั้น14 ตอน14 ชั่วโมงเนี่ยผมไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นผมทำงานประจำอยู่นะครับไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆว่างๆแล้วอาจารย์ทำไง ผมวางแผนเป็นเดือนเลยครับ แต่ก่อนเนี่ยวันหนึ่งผมจะอัดตอนนึงวันหนึ่งผมจะอัดตอนนึงผมจะอัดแบบพรุ่งนี้ลงวันนี้อัดพรุ่งนี้ลงวันนี้อัดอย่างเงี้ยจะอัดตอนต่อตอนนะผมจะอัดแบบนั้นมาตลอดเพราะว่าไม่มีเวลาเยอะแต่พอผมรู้ว่าเดือนหน้าเนี่ย ผมจะต้องไปสเปนแล้วก็ไปญี่ปุ่นผมจะไม่ขนของไปอัดที่นู่นเนี่ย ผมเริ่มมาก่อนหน้านั้นเดือนหนึ่งเลยฮะวันหนึ่งอัด2ตอนวันหนึ่งอัด2ตอนวันหนึ่งอัด2ตอนสะสมไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย14ตอนจึงพร้อมก่อนที่ผมจะเดินทางแล้ว ผมอัดเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยแล้วอีกแถมอีกนิดนึงนะ ผมจะไม่อัดพอดีพอดีวันกลับเพราะว่าวันกลับมันจะเหนื่อย เช่นจะกลับมาวันจันทร์ผมจะอัดเผื่อวันอังคารไว้เลย เพราะผมรู้ว่าวันจันทร์กลับมานี่แบบโหแค่ขับรถกลับมาถึงบ้านก็แทบจะอยากหลับแล้วเงี้ยมันไม่ไหวไงเพราะนั้นผมจะเผื่อหรือบางที่บางครั้งผมเผื่อ2วันเลยเผื่อวันพุธไปอีกวันนึงเพราะวันอังคารเจ็ตแลกอีกอะไรอีก อย่างเงี้ยจะช่วยได้ แต่ถามว่า งานเยอะไหมเยอะครับเยอะครับ สารภาพครับเยอะครับแต่ไม่อยากให้พลาดไม่อยากให้บอกว่าขอโทษทีนะครับผมจะไปเที่ยวขออนุญาตหยุด14วัน ล่าสุดลูกชายเขาจะติดตามพวกยูทูบเบอร์นะเขาก็ไม่ค่อยได้ฟัง Podcast เท่าไหร่หรอกฟังบ้างนะจะส่วนใหญ่จะฟังตอนผมฟัง Podcast ตัวเองอะผมฟังตัวเองทุกตอนนะครับ ที่อัดมานี่ผมฟังทุกตอนนะครับที่ตัวเองพูดมีคนถามว่าฟังทำไมเนี่ยอยากรู้ไงว่าพูดผิดพูดถูกพูดเร็วพูดช้าอยากรู้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมฟังผมทุกตอนก็จะลูกก็จะฟังด้วยนะครับ แต่ว่ากำลังจะเล่าให้ฟังว่าลูกชายฟังดู Podcast เขาบอกว่าพ่อปกติอ่ะพวกยูทูบเบอร์อ่ะ เขาไม่ดู Podcast เขาดู YouTube ยูทูบเบอร์เนี่ยเวลาเขาจะไปเที่ยวอะไรเขาก็หยุดนะพ่อเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรายการนี้หยุดไว้ก่อนนะเขาต้องเดินทางอะไรเงี้ย ผมเห็นมีแต่พ่อนี่แหละ <laughs> ที่มาอัดล่วงหน้าอะไรแบบเนี้ย คือไม่ค่อยเห็นคนทำสักเท่าไหร่ ก็อยากทำครับไม่อยากให้ใครรอครับถ้าเราเริ่มรู้ว่ามีคนติดตามอยู่เรารออยู่เนี่ย ก็ทำดีกว่าครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สุดท้ายครับทิ้งท้ายขอบคุณอีกครั้งนะครับที่กรุณาติดตาม Nopadol's Story มา 1,800 ตอนแล้วถ้าตอนนี้ก็ 1,802 ตอนแล้วนะครับยังคงทำต่อไปเรื่อยๆยังไม่ได้มี plan ว่าพอและเบื่อเลิกดีกว่านะครับยิ่งมี ได้รับ feedback มาว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์สิ่งที่ทำเนี่ยมันทำให้ บางคนก็บอกว่าทำให้จิตใจดีขึ้นกำลังเศร้าๆอยู่ฟังแล้วรู้สึกมีกำลังใจเป็นคำที่สร้างกำลังใจให้ผมเช่นกันและขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่กรุณาส่งข้อความหรืออะไรต่างๆมาให้กำลังใจก็ยินดีแล้วก็คิดว่ายังคงทำต่อไปเรื่อยๆนะยังไม่รู้คงทำต่อไปจนกระทั่ง อีเตอร์ว่าคนไม่ฟังแล้ว หรือตัวเองไม่ไหวทำไม่ไหวแก่มากแล้วอะไรเงี้ย ก็คงอีกนานนะครับ <laughs> คิดว่าแบบนั้นนะขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.